พร้อมแล้วพร้อมตั้งนานแล้วด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วไปชมสาวงามกันเลยดีกว่าครับ
ค่ะ
และสาวงามผู้เข้าประกวดเทพีสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ของเทศบาลเมือง Nakhonphanom ท่านแรกนะครับหมายเลขหนึ่งครับ
หมายเลขหนึ่งค่ะ นางสาวจิรประภาเหมือนบุตรดี อายุ ยี่สิบ ปี สัดส่วน สามสิบสี่ สามสิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด นะคะ น้ำหนัก ห้าสิบหก กิโลกรัม ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า กิโลกรัม เซนติเมตรนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ กำลังศึกษาที่โรงเรียน Nakhonphanom วิทยาคม ค่ายพระยอดเมืองขวาง ส่งเข้าประกวดค่ะ
หมายเลขสองนะครับนางสาวสมฤทัยพุทธรักษา อายุ สิบเจ็ด ปี สัดส่วน สามสิบห้า ยี่สิบหก สามสิบห้า น้ำหนัก ห้าสิบสาม กิโลกรัม ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร ขณะนี้กำลังศึกษาอยู่ที่ วิทยาลัยเทคโนโลยีและการจัดการ Nakhonphanom นปชเสื้อแดง Nakhonphanom ส่งเข้าประกวดครับ
หมายเลขสามนะคะ นางสาวเมขลาพรประเสริฐสุข อายุ สิบหก ปี สัดส่วน สามสิบสี่ สามสิบห้า ยี่สิบห้า น้ำหนัก สี่สิบเจ็ด กิโลกรัม ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร กำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียน Nakhonphanom วิทยาคม ชุมชนเอื้ออาทรส่งเข้าประกวดค่ะ
ขอไฟตรงนี้ด้วยนะครับพิธีกรมองไม่เห็นนะครับ ขอขอดวงนิดนึงดวงเล็กๆก็ได้นะครับ หมายเลขสี่นะครับ พลอยใสมองเห็นไหมครับ หมายเลขสี่นางสาวจิราวัลย์บัวชุมอายุ สิบเก้า ปี สัดส่วน สามสิบสาม ยี่สิบห้า สามสิบหก น้ำหนัก ห้าสิบสอง กิโลกรัม ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เซนติเมตร ปัจจุบันศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครชั้นปีที่หนึ่ง แดงแดงบิวตี้ส่งเข้าประกวดครับ
หมายเลขห้านะคะ นางสาวขวัญตา วงตาแสง อายุ ยี่สิบห้า ปี สัดส่วน สามสิบสอง ยี่สิบหก สามสิบเจ็ด น้ำหนัก ห้าสิบสี่ กิโลกรัม ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ชุมชนโพนบกส่งเข้าประกวดค่ะ
ขอเสียงปรบมือเชียร์สาวงามด้วยนะครับ ลำดับต่อไปนะครับหมายเลขหก นางสาวรัตนาเพชรชลาชัย อายุ สิบเก้า ปี สัดส่วน สามสิบสอง ยี่สิบหก สามสิบสี่ น้ำหนัก ห้าสิบ กิโลกรัม ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตร ปัจจุบันศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง ชุมชนวัดโพสีส่งเข้าประกวดครับ
หมายเลขเจ็ดนะคะ นางสาวจิตยาธรศรีธรรม อายุ สิบเก้า ปี สัดส่วน สามสิบสาม ยี่สิบหก ยี่สิบสี่ น้ำหนัก ห้าสิบ กิโลกรัม ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตร ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ชั้นปีที่สอง ชุมชนวัดโอกาสส่งเข้าประกวดค่ะ
ลำดับต่อไปหมายเลขแปดนะครับ นางสาวช่อปากา สมบัวรอด อายุ สิบหก ปี สัดส่วน สามสิบสาม ยี่สิบห้า สามสิบเจ็ด น้ำหนัก ห้าสิบสอง กิโลกรัม ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เซนติเมตร ปัจจุบันศึกษาอยู่ที่โรงเรียนปิยมหาราชาลัย และชุมชนดอนเมืองเป็นผู้ส่งเข้าประกวดครับ
ลำดับต่อไปนะคะ หมายเลขเก้าค่ะ นางสาวเพ็ญพิชชาวารีศรี อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี สัดส่วน สามสิบสาม สามสิบหก ยี่สิบสี่ น้ำหนัก ห้าสิบสอง กิโลกรัม ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนติเมตร ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ชั้นปีที่สาม ร้าน Nakhonphanom สเตชันเนอรี่ส่งเข้าประกวดค่ะ
ตอนนี้สาวงามมาถึงครึ่งทางแล้วนะครับ
สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ
ใช่แล้วนะครับสวยๆทั้งนั้นเลยทีเดียวนะครับ ลำดับต่อไปนะครับหมายเลขสิบ นางสาวสิริวรรณคำมุงคุณนะครับ นางสาวสิริวรรณอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี สัดส่วน สามสิบสอง ยี่สิบหก สามสิบแปด น้ำหนัก ห้าสิบเจ็ด กิโลกรัม ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตร ปัจจุบันศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร พีรยุทธ์การบัญชีส่งเข้าประกวดครับ
ลำดับต่อไปนะคะหมายเลขที่สิบเอ็ดค่ะนางสาวสุพิชยาสารีพันธ์อายุสิบเจ็ดปีสัดส่วน สามสิบสาม สามสิบสอง ยี่สิบหก น้ำหนัก ห้าสิบ กิโลกรัมส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครเจ๊เก๋ Nakhonphanom ส่งเข้าประกวดค่ะ
สาวงามหมายเลขหนึ่งนะครับช่วยขยับมาด้านขวามือนิดนึงนะครับเพื่อที่จะให้เพื่อนได้ยืนได้นะครับ ลำดับต่อไปสาวงามหมายเลขสิบสองนะครับ นางสาวโสภิตาศรีวิรัตน์ นางสาวโสภิดาศรีวิรัตน์อายุ ยี่สิบ ปี สัดส่วน สามสิบสอง ยี่สิบเจ็ด สามสิบแปด น้ำหนัก ห้าสิบหก กิโลกรัม ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตร ปัจจุบันศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น ชั้นปีที่สอง ชุมชนหนองบึกทุ่งส่งเข้าประกวดครับ
ลำดับต่อไปหมายเลขที่สิบสามค่ะนางสาวนฤมลนาคทองอายุสิบเก้าปีสัดส่วน สามสิบสี่ ยี่สิบห้า สามสิบหก น้ำหนัก สี่สิบหก กิโลกรัมส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนธาตุพนมชุมชนสีเทพทุ่งส่งเข้าประกวดค่ะ
หรือว่าชาติก่อนนางได้รับพรของใครคงสร้างผลบุญยิ่งใหญ่จึงได้วิไล
ลำดับต่อไปหมายเลขสิบสี่ครับ หมายเลขสิบสี่นางสาวนิตยาเชียงชุมอายุสิบเก้าปี สัดส่วน สามสิบสี่ ยี่สิบเจ็ด สามสิบหก น้ำหนักห้าสิบกิโลกรัม ส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร กำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนธาตุพนม ร้านอรไทยตลาดอินโดจีนส่งเข้าประกวดครับ
ได้เจอครั้งหนึ่งเสน่ห์ซึ้งตรึงใจ ครั้งเดียวได้ชมสมัครพิรมรักใคร ผูกใจไม่
ลำดับต่อไปนะคะหมายเลขสิบห้า นางสาวสลินทร์พึ่งเมืองอายุ ยี่สิบห้า ปี สัดส่วน สามสิบสอง ยี่สิบห้า สามสิบเก้า น้ำหนัก ห้าสิบห้า กิโลกรัม ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ บริษัทพินันซ่าประกันชีวิตจำกัด สาขา Nakhonphanom ส่งเข้าประกวดค่ะ
ลำดับต่อไปหมายเลขสิบหก นางสาวสุระอนงจังกาจิต อายุสิบเจ็ดปี สัดส่วน สามสิบสอง ยี่สิบสี่ สามสิบหก น้ำหนักห้าสิบกิโลกรัม ส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่เซนติเมตร ปัจจุบันศึกษาอยู่ที่โรงเรียนปิยมหาราชาลัย
นางได้รับ
ชุมชนน้อยใต้เป็นผู้ส่งเข้าประกวดครับ
บุญยิ่งใหญ่จึงได้วิไลงามตา นางฟ้า แปลงกายลงมา จึงงามดังเทพธิดา ลาวัน
ลำดับต่อไปนะคะหมายเลขที่สิบเจ็ดนางสาวชลีรัตน์สอนจันทึกอายุสิบเก้าปีสัดส่วน สามสิบสี่ ยี่สิบห้า สามสิบหก น้ำหนัก สี่สิบหก กิโลกรัมส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครร้านมิสินอะไหล่ยนต์สาขาสองส่งเข้าประกวดค่ะ
หรือว่าชาติก่อนนางได้รับพรของใครคงสร้างผลบุญยิ่ง
และมาถึงสาวงามหมายเลขสุดท้ายนะครับสาวงามหมายเลขสิบแปด นางสาวอภิญญามิตรอารักษ์ อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี สัดส่วน สามสิบสอง ยี่สิบหก สามสิบเก้า น้ำหนัก ห้าสิบแปด กิโลกรัม ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตร ปัจจุบันศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยเทคโนโลยีศรีสงคราม งามสันชุดไทยเป็นผู้ส่งเข้าประกวดครับ
ชมเอ่ยชมงามพระราม ได้เถิดของหนึ่งเสน่ห์ซึ้งตรึงใจ ครั้งเดียวได้ชมสมัครพิรมรักใคร พันผูกใจไม่ร้าง เรื่องไปทั่วทั้งเมืองนานมาชมว่าวิไล งามตาดังเทพธิดา องค์หนึ่ง ตาเห็น เล็บตาพลอยพารำพึงติดตรึงชวนให้คะนึงนาจีน
วันนี้สาวงามทั้ง สิบแปด สาวงามนะครับต้องฝึกความอดทนด้วยนะครับแมลง นะครับแมลงกวนใจเหลือเกินนะครับแต่ว่าไม่เป็นอุปสรรคสำหรับสาวงามทั้ง สิบแปด สาวงามเลยนะครับพลอยใสครับ
ใช่ค่ะ ขนาดเป็นผู้หญิงอยู่ข้างๆด้วยยังใจเต้นตุ่มๆเลยนะคะ รู้สึกว่าสวยจริงๆทุกท่านทุกคนเลย
ใช่แล้วนะครับคุณไปยืนร่วมด้วยดีไหมครับ
จะดีเหรอคะ ไม่ดีแล้วค่ะ
นะครับ อายุเกินใช่ไหมครับ ยังนะครับ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ สิบแปด สาวงามด้วยนะครับ และโอกาสนี้นะครับใครขอเรียนเชิญ ประธานมอบรางวัลเทพีสงกรานต์นั่นก็คือท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัด Nakhonphanom คุณมารยาทตังคณานุกุลชัยภริยาท่านผู้ว่าราชการจังหวัด Nakhonphanom ให้เกียรติมอบของที่ระลึกกับสาวงามบนเวทีด้วยครับและขอเชิญ
ขอเรียนเชิญนะคะ คุณวันเพ็ญ กุลตั้งวัฒนากรรมการเหล่ากาชาดประธานกรรมการตัดสินในวันนี้ มอบของรางวัลที่ระลึกให้กับสาวงามทั้ง สิบแปด คนด้วยค่ะ
สำหรับของที่ระลึกในวันนี้นะครับได้รับความอนุเคราะห์จากบริษัท ไอ ซี ซี International จำกัดมหาชนร่วมกับร้าน His and Her Nakhonphanom นะครับ
เป็นผู้สนับสนุนของรางวัลนะคะตำแหน่งด้วยนะคะ นั่นก็คือนางงามสงกรานต์และผู้เข้าประกวด